มาดู
เรามาชมอะไร
เรามาดูเรามาชมวิวดูป้า
ไหนน้ำส้มเป็นสวัสดี
ดูปลาดูอะไรอีกคะ ดูต้นข้าว น้ำส้มสวัสดีค่ะ
มอมแมมเดินมาตรงนั้นคิดว่าอนาคอนด้าเดินมา
<chuckles> เหรอ เรามากี่คนคะวันนี้
คิดว่า มีมากี่คน
มาเจ็ดคน
มาเจ็ดคนมา
มีใครบ้าง
มาหกคนหมาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัวนะคะ นี่น้องเกดกับย่าแต๋ อาฟาง
ดีครับก่อนมาดีครับ
น้องเกดสวัสดีครับ น้องเกดกำลังสนุกอยู่ <chuckles>
น้ำถึงสิบริกินเขาไม่กินสองสิบ
เว้นถึงว่ากินเขา
อ้า ว มีมอมแมมทุ่งนานะคะ
น้องหลับก่อน
น้องหลับก่อนนะลูกยังไม่กินข้าวเหรอ
อืม นี่นะคะ บรรยากาศทุ่งนานะคะ
มาแมมน่ารัก
นี่ค่ะ
มาแมมน่ารัก
บรรยากาศยามเย็น เรามาให้อาหารปลากันนะคะ แต่ว่าลืมอาหารปลา <chuckles>
ดื่มอาหารปลาเอาก้อนหินให้
อยากได้อันนี้
ก็เลย
ป่า
ดอกไม้
เด็กๆเลยโยนก้อนหินแทนนะคะ
ดอกไม้อ๋อนี่ไง
อ่า อาฟางกับย่าแต่ control เด็กอยู่นะคะ
ไม่กล้าเอากลัวตก
กลัวตกนะคะ ส่วนอาบูมก็รัก อ้าฟางจะตก <chuckles>
ค่ะ นั่นน่ะตรงนั้นก็มี
บรรยากาศทุ่งนา
โอ้น้องก็เจ้ามี
ตั้งเยอะ
อ่ะน้องเกดโยน
ก่อน
เที่ยมาจากนู่น
ตึม
โอเค
อะตึม
อืม บรรยากาศดีมากนะคะ หอมกลิ่นข้าว
มันยาวอาบังตก
เย็นสบายลมอ่อนๆ
เย็นสบายจังเลย
อื้อหือ
แล้วก็อันนี้ดีกว่าโยน
ตึม ตึมกันตึม
แล้วแต่ดูสิหนูเอาก้อนนี้โยน
จ้า
ไหนโยนดูสิ อันตึ้ม <chuckles> เอาให้น้องโยนด้วยลูก สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ
นี่ไง
หาให้อะค่ะ
นี่ไงนะ
ใครมาชมเราเอ่ย
น้องเกดนี่ไง
อ่ะน้องเกด น้องเกดเอากับยาย เอากับยาย
นี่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 
น้องได้แล้ว
อ่ะ อ่ะ โยนดูสิ น้ำส้มระวังตกนะลูกมาฝั่งนี้ค่ะ
ตึ้ม
โอ้
โอ้โห ก้อนหินเต็มเลย
นี่นะคะบรรยากาศทุ่งนาใครตด
โอ้ย
<laughs> น้องเกดตด
หัว
<laughs>
น้องเกดทำไมทำงี้ล่ะลูก
น้องเกดตด กั้นตดไม่ดี
ไอ้ไอ้ตอนอยู่บ้านหนูก็เหมือนกันตด
เราต้องตดเลย <chuckles> เหรอคะ
มิ้นตุดจังดู มิ้นตุดน้องเกดจังดู
หนุนยตาทำมันยตาไปแล้ว หนุนยตากลับแล้ว เซฮัลโหลยตานี่น่ะ บ๊ายบาย มาทุ่งนา หนูหนุนยตา
ส้มน้องลืมมาปะลืมเอาอาหารมาให้ปะ
หาม น้ำส้มไปแบกฟืนช่วยย่านี่น่ะ
เด็กไม่ได้
ไม่ได้ <chuckles>
แบกไม่ได้หนักยัก
ตึม
เก็ตเก็ต
ไหนดอกไม้ สวยเหมือนคนเลยดอกไม้อ่ะ
ร้องเพลงที่ลูกเอาลองจำปาสิ
ดอกจำปาไปบ้านพี่ปดแต่ชอ
ดอกจำปา
พี่
อุ้ยมาชมเราเก้าคนแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
อ่ะขอบคุณแบบใหม่พัชรีค่ะ <laughs> เร็วๆคนมาชมตั้งเยอะอ่ะพี่หวานขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาบู
ขอบคุณค่ะ <laughs> น้ำส้มขอบคุณค่ะ
ดอกไม้สวยจัง
ดอกหญ้าค่ะ เอ้า
ได้แบบ
ย่าแต่ดูกับน้องหน่อย
โอ้โหสวยจังเลยดอกหญ้าใน ปูน
ขอบคุณนะคะที่มารับชมเด็กๆพี่หวานสิบเก้าคนแล้ว
ขอบขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาอยากดูขอบคุณแบบใหม่พัชรีค่ะอันหนึ่งสองสามมาฟังขอบคุณแบบใหม่พัชรี ขอบคุณค่ะ น้ำส้ม อ่ะพี่หวานขอบคุณค่ะก่อน สวัสดีค่ะ น้ำขิงไง ใครเอ่ยทักทายค่ะ วันนี้เด็กๆมาชมทุ่งนานะคะ
มา
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้เป็นดอกหญ้านะคะ สวยมาก
ให้โชว์กล้องให้อะผม
เรียกฟังหญิงให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแบบใหม่ ขอบคุณค่ะ <laughs> เอวไม่มีนะคะ เอวมา สวัสดีค่ะ มาเที่ยวทุ่งนานะคะ มาชมทุ่ง กะว่าจะมาให้อาหารปลากันนะคะแต่ว่าลืมอาหารปลา
แต่ก็ไม่ได้ให้
ไปดูที่ว่ามันมีไอ้นั่น
<laughs> ก็เลยมา อ๋อ
มีปลา
อ่าน้ำส้มได้อะไรคะ น้องน้ำส้มได้อะไรลูก เดี๋ยวจะพาไปดูต้นค่ะ อู้อันนี้ต้นหญ้า ดอกหญ้าในป่าปูน <laughs> ครับ น้องเกดอยากได้เหรอ
สิบเอ็ดคนเนาะ
สิบเอ็ดคนนะคะ เดี๋ยวจะพาดูข้าว
เก็บ
อย่าดูแต่ข้าวนะคะ ดูหลานด้วยนะคะ เดี๋ยวตกนะคะ นะคะ ทุ่งนา
โอ้สวยจังเลย
ขอบคุณมากค่ะ นี่เห็นไหม
ที่ลูกแม่จ๋า
พี่ๆชมว่าเด็กๆน่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เด็กนะคะ เด็กโตนะคะ
เด็กสิบแปด
เด็กสิบแปดบวก แล้วก็จะพาเด็กๆมาเล่นทุ่งนานะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวดอกมันก็โดนหมดหรอก
<laughs>
ไปไหนไปไหน เดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันไม่ใช่ไม่กวด
นี่นะคะ เรามากัน หกคนกับหมาหนึ่งตัวนะคะ
มันเป็น
ไม่
อันนี้คือหมาหนึ่งตัว เด็กๆน่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปกลับบ้าน
ปลากินปลากินเลยเหรอ
อุ้ย เดี๋ยวย่าจะพาเด็กๆกลับแล้ว จะกลับแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
สวัสดีสวยๆ อ่ะพี่หวานมา สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาดูหนูในวันนี้
อืม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องเกดขอบคุณครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
เอาบ๊ายบายก่อน
สวัสดี อ่ะบ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบายยังไง บ๊ายบาย
ครับ
<laughs> โอเค ไปกันเลยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เราจะกลับแล้ว
ยังไงล่ะ
ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สิบสามท่านบ๊ายบายค่ะลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
คนติดแล้วจ้า บ๊ายบาย
อ้าวน้องเกดจะบ๊ายบายแล้วอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
มันคือจมูกยักษ์
ย บ๊ายบายเก่งมา
มันคือจมูกยักษ์
ก เก่งมาก
เอาผมดูจมูกยักษ์สิ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปต้นข้าวเดินโอ้จมูกยักษ์
จมูกยักษ์ แล้วแล้ว
อุ้ยใช่มันเหมือนจมูกยักษ์เลย เป็นรูด้วยทักทายค่ะเด็กๆกำลังจะกลับแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
มาดูแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
นี่บรรยากาศทุ่งนาก็จะมีนกบินด้วย
ดูสิสวยมากเลย
สวยมากเลย สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนค่ะเด็กๆมาชมทุ่งนากับย่า
เรามามามา
ไปค่ะ
กวนทำไมมีไม้อยู่
ย่า แต่พามาดูทุ่งนานะคะ
จะเอาดอกนี้เก็บด้วย
มาดูข้าวนะคะ นู่น ขอบคุณที่มารับชมเรานะคะเมื่อกี้พี่หวานกำลังจะปิดคลิปไปแล้วนะคะ
ดอกไม้เนี่ยเอาเป็นพวง
โอ้โหแต่ว่าเรากำลังจะเดินค่ะเอาไหมคะ
เอาเป็นพวงเลย
มาเอา
พี่หวานเอาไหม
มันสวยนะ
ดอกหญ้าไหมคะ
โอ้กลัวมันไม่หนามอ่ะ
อันนี้คือดอกอะไรถามให้เจ้าก่อน
โอ้
ดอกอะไรใครรู้จักเอ่ย
ใครรู้จักชื่อมัน
โอ้
ใครรู้จักชื่อมันพิมพ์มาบอกด้วยนะ
<laughs> พี่มาบอกด้วยนะคะเพราะว่ามันสวยมากค่ะใช่ไหมคะไหนดูดิโชว์หน่อยค่ะ
จะดอกนี้กลับให้ป้าดู
นี่นะคะโอเคไปให้ป้าแจ่มดูไปค่ะเดินค่ะ
เพราะว่าป้าจะไม่เคยเห็น
เดินดูทางด้วยนะคะดูถนนด้วยนะคะเดี๋ยวตกน้ำนะคะ
โอ้ยเราช้าเหมือนเต่าอีกแล้ว
นี่นะคะข้าวเรา ต้นข้าว ข้าวจะออกดอก เป็นดอกสีอะไรคะดอกข้าวสีอะไรคะพี่หวาน
เอา
สีขาวๆจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
นี่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าดอกข้าวนะคะที่เป็นสีขาว
เนี่ยอันนี้ก็เหมือน
ๆกลิ่นหอมมาก หอมอ่อนๆหอมกลิ่น ข้าว น้ำนมข้าวอู้นี่ไงคะอันนี้เขาเรียกว่าดอกข้าวนะคะ โอเค เอาพี่หวานปิดคลิปหน่อยค่ะ เจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะก่อนยังไม่ขอบคุณ
เอาขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค อ้าวแล้วทำไมมันไม่ปิดให้เนี่ยโอเคไปแล้ว